โอ้อันนี้เราเห็นสีเล่นบ่เอาโอ
เฮ็ด้
ยมันเห็น เนี่ย
มักเพี้ยพร้อมเลย
เอาเอาจะคลิป
มักเพี้ยแซ่บ
ใส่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 กว่านี้ ใส่ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยยังซิมเสื้ออยู่
กินขี้ครับมนุษย์กินขี้
ๆมักไว้เลยซุ่ม
ใส่ขี้เพี้ยเป็นต้นเป็นต้นเนาะ
เตือนมักก่อน
อันนี้เขาว่ามักบ่นี่สูตร
ก่อนสิคนเออ มักตามสูตรไปซะก่อน มันใส่เครื่องปรุงหยัง
เรียบร้อย
เกลือมาอีกหน่อยนี่มุน
ใส่เกลือไว้ใส่น้ำปลาป่ะ
ใส่เกลือสิบ่มาใส่น้ำปลาสูตรนี่ใส่เกลือปลาแดก
เกลือไว้กินแม่นบ่เนี่ย
อธิบายความ ฟัง
เปลี่ยนตัว เดี๋ยวน้ำใส่
มันสิบ่เป็นลักษณะนั้น
สูตรมัก
เดี๋ยวเราใส่ป่ะ
เลือดเลือดเป็นตอนใส่เลยเนาะ
อืมนั่นแหละ
ใส่ผงชูรสหรอป่ะ
บ่ทันได้ใส่หยังแต่ว่าเอาแตะเกลือมาก่อน
สูตรนี้บ่ต้องใส่สูตรว่าแม่นบ่
ใส่อยู่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายตัว
กินได้บ่ตาย สูตรหยังก่อนสูตรบ้านกลาง สูตรบ้านกลาง
ใหญ่ก็ไอ้เจ้าเห็นก่อนนะ ก่อนก็คือเจ้าของบ้าน อย่าฟ้าวใส่หอม คนซิมมันพอดีใส่หอม